ว้ายมาลักแกกระปูหลังบ้านนี้ โอ้โห ครับผม สวัสดีครับผม ไปเบิ่งดูเขาเจ้าพากันเฮ็ดอีหยังอยู่ กลางทง กลางท่าโอ้ ดินแตกเขิบ นี่ความแห้งแล้งกำลังมาเยือน โน่โน่ โน่ เรามาดัน เฮ็ดสนามเปตองเร็ว เรามาดันเฮ็ดสนามเปตอง
ตายทำไม
ฮะ นี่เมนู สนามนี่แม่
ลึกโพด
นี่อย่างบาดนี่เอาแอดมินร้อยขุดหยังเขาก็เอา
แง่เบิ้งแง่เบิ้งก็มันเลิกเขาเลย เวลาเราไปขุดกระปู
เอาแล้ว
เวลาเราไปขุดกระปูเราต้องแย่รูก่อนแย่รูก่อน
เอาละครับผมแอดมินหน่อยขุดแล้วครับขุดกระปูป่ะมีไหน
นู่น
มีไหน
เลิกบ่
โน่
ขุดกระปูป่ะลูก
ปูแต่ละหู
โอ้บ่สนใจได้ปะเอาขุดให้ลุงเบิ่งจิตเบิ่งดูขุดลุงจิตเบิ่งดู ขุดแล้ว เออแอดมินหน่อยบาดนี่
ถ้าแอดมินน้อยขุดได้
โอ้เป็นแต่ได้กินแต่เนาะลูกเอ้ย ฮะเป็นแต่ได้กินแท้ ได้กินปะ ไม่มีเลย
มันเลิกโพด
แต่ทุกรูมันก็ต้องมีทุกตัวแหละแต่ว่ามันลึก
สิได้กินปะลูก ฮะ มินน้อยสิได้กินปะ โอ้หมักมิ้นใหญ่ตัวบัดนี่
มินไง
<laughs> มินน้อยขุดเร็วขุดเร็ว
ได้เหรอ
โอ้ มินน้อยหาขุดกระปู
ไอ้ที่ มีเบอร์แมคโครป่ะ
โอ้บ่มีปานใดวะ
จ้าง
แม่โคมาขุดบ่
เออจ้างมาขุดกระปู
ระวังซับตีนนะฮะน่ะ
พุละคันบ
ตีหัวแล้ว
จ้างกับพุละตลาดบ้านม่วงหรือว่าตลาด
เออ เออ
เห็นเขาขาย
มันคือกุดลึกแท้
โอ้ย
มันลงเลิกได้กระปูยามแรง
แต่ว่ามันก็ได้ถ้ามันมากมันแล้วก็อร่อยมากหน้านี้
โอ้ เอาแอดมินขุดแล้ว ขุดแล้ว
เดี๋ยวเราไปหาหูไปก่อน
แอดมินน้อยขุดกระปูแล้วลูกแล้ว
เด้หูมัน
ถ้ามัดแท้แม่งไปได้กินแท้เนาะขุดกระปูน้อยเนาะ
หูตันนี่โน่นี่ หูนี่มันตันนี่
ไม่มีเลย
หูนี่มันตัน
โอ้
เออนี่
เห็นรูปูแล้วเออเอาขุดแล้ว ขุดแล้ว
มันอยู่ พอมี มันไปอยู่ใส่เลยอ่ะ
มันอยู่หันแล้วมันเป็นขุยแล้วมันก็เป็นอยู่หันแล้ว
เนี่ยขุดกระปูมันขุดจิรอให้บ่ง่ายกว่า
ไปขุดจิปม
มันอยู่หันแล้วมันเป็นขุยขึ้นมามันแต่มันซื้อซน
ไม่น้อย
แล้วมันก็เห็นละหูมัน
ไม่น้อยพี่แม่มาขุดพี่แม่ พี่แม่ ระวังตกหลุมนะลูก ระวังตกหลุมเด้อ เออนั่นละขุดนั่นละเออ ได้บ่เนาะบัดนี้เนาะได้กินบ่เนาะกับ ไม่มีเยอะอีกแยะ ปู จะได้กินไหมกระปู ได้เปล่า ได้โอเค ขุดหลายหลุมแล้วบักกันนั้นขุดได้ได้อยู่แอดมินเอ้ย
เอาเดี๋ยวร้อนมาเข้าด้มมาเข้าด้มลูกมาเข้าด้ม
แดดร้อนแดดร้อนเข้าร่มเร็ว
โอ้
เข้าด้มเข้าด้ม
เข้าร่ม เป็นได้กินบ่เนาะกระปูเนาะ
บ่ได้ก็บ่กินเด้อคันจริง
ถ้าสิยางสิเศร้ากินกระปูนะเต้
อยู่เลิกปานนี่นะ
จะได้เศร้าแล้ว ไม่อึดไม่อยากนะอยู่แต่สระนะ
อยู่ในนั่นเด้
อยู่ในสระอะไร
ดินกะแกนแกน
อันอยู่ในน้ำก็มีเด้ บ่เอา
มันหนาว
อย่าขุดเอา
อยากขุด
โอ้
เอาไปขัวหอยไปไปขัวหอยไป มีนไปขัวหอยไป
โอ้
ขัวหอยขัวหอย
ขุดกระปูบ่สำเร็จแล้วบัดนี้บ่ได้กิน
พาเปลี่ยนอีกแล้ว
ขัวหอยไปเลย
มันเข่าหรอบ่ยะ
ท่านได้เข้าไงดอกหอยน่ะมันยังมีอยู่ในน้ำพุ่นอยู่
แม่นบ่มันไม่ได้บ่หลังบ้านนี่
เออ
เมนเมนมาขัวหอยได้แล้ว
ได้ว่าท่านว่าโอ้ย แต่แม่นเพิ่นเก่งเนาะ เออ
ไปไปไป
ไปฮู้
ไปขัวหอยไป
แต่งตัวเท่แท้วะ
ไปไปไป ไปไปขัวหอยไปไป
ปูก็บ่ได้กินหอยสิได้กินบ่ได้บาดที่นี่เนาะ ไอ้ไม่น้อยได้บ่นี่ ได้เปล่าได้เปล่า
ได้ได้ค่ะบอก
ได้เปล่าลูก ได้ค่ะ
ได้
มันก็ลงเลิกอะไรเลย
พุ่น ไปขุดบางพุ่นไหมโน่
มันได้
พุ่นมันบ่ลมพุ่นน่ะ เอ้ยมาหมองมันลมๆพุ่นน่ะ ดินบ่แกน
มันจุ่ม หอมมาก
ให้เล่นที่ต้มนะบ่
เล่นขี้ตมเลย
เจ้าคือ
นี่ก็โค้ยปูตัวนี้ เท่านั้นล่ะมันบ่ลมเอ้ยมันบ่แกน
เหี่ยวใส่ซุมือเฮ้ย
หมูบ่เคยมาเหี่ยวเด้อ
มาสี่สิบค่ะมินมินมามา
เข้าห้องน้ำห้องน้ำเพิ่นก็มีอยู่เด้อ
ขัวหอยเฮา ขัวหอยขัวหอยเร็วเร็วเร็วลูกมาละมามา
เจ้าอยู่ไสหอย
โอ้บ่ได้ดอกบ่ได้ขัวดอกหออันข่วงอันนั้น
คล่องแล้ว
คว่างแล้วบ่หายใจแล้ว
เรียบร้อย เอาสิได้กินหยังบ่บัดนี้เอาบัดนี้เอา
ตลาดบ้านม่วงตอบโจทย์ที่สุด
ตลาดบางม่วงตอบโจทย์ที่สุด
มันมีหยะ
ไม่ได้บ่
ไปนะ
บ่มีสิ
ได้บ่พี่น้อย ได้บ่ ได้บ่
ได้ไหมลูก ได้ไหม
มันแน่นโอ้มันแน่น
เห็นเลย
ระวังหูคิดเด้อลูก
เอา
มันแน่นบ่มิน
ได้บ่
มันแน่นบ่
แต่อะไรน่ะในนั้นน่ะ
อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ
เครียด
มีอะไร
เขียดน้อย โอ้ยตั้งหมุกตั้งใจหาอีหลีพี่น้องเอ้ยหลานคอยผม โอ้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 ได้แล้วได้แล้วเขียดน้อย
<laughs> ได้ปะ
กระโดดออกมาแล้วเขียดน้อยนะ
มีอะไรไหมน่ะ ไหน
ได้ปะ
มีแต่ขี้ตมบ่
คิด
เขาเรียบพนอท่านี่
ไปตัดเล็บไปรู้เด้อ
ไหล
ไป
ไหล ไหลมือเปื้อนมือเปื้อนแล้ว
ไปลูก เช็ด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 
เอาขุดแล้ว
โอ้ สรุปแล้ว ว่า
กับปูกับหอยเนี่ยได้ไหมไม่ได้
กระปูกับหอยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวต้องรอฝีมือแอดมินแล้วแหละ เรื่องนี้ต้องถึงมือแอดมิน แอดมินน้อยกำลังตั้งใจมาก
อ้าว
เห็นอะไร
เห็นอะไร
โอ้ แอดมินน้อยตั้งใจมาก
ไม่มีเลยอ่านสรุปแล้วไม่มีเลย
ไม่มีเลย โอ้สรุปแล้วไม่มีเลยมันไม่มีหรือว่าทำไม่ได้ลูก
หน้าอึดบักหอยเลย ไม่ได้
เฮ้ย
เอาไปโศกเบิ่งเอา
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
มันมี
สรุปแล้วไม่มีหรือไม่ได้ลูก
มันก็ปั๊บปั๊บปั๊บมันก็ตกตกตกกัน
ไม่ได้เลยโอเค
ไปโศกกับแกยังบ่เห็นมี
ไม่ได้เลยเนาะ
สำหรับที่นี้ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องนะคะ
ไปหาปูต่อไป
หาปูหาปูหาปลาไปเรื่อยๆนะคะ
เห็นไหมรูปูน่ะ
ไปแล้วบัดนี้
สวัสดี
เห็นไหม
ไปแล้ว
เห็นไหม มันอยู่เลิกโพดมันลงเลิกแล้วกระปู
เอาบัดนี้เอา
เห็นอะไรหนูเห็นอะไร
คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า ไลฟ์ด้วยความน่ารักของมินน้อยนะคะ
ซองแล้วซอง หืม มันลึกมากบ่
มันลึกมากเลยเหรอ ได้เปล่า ได้เปล่า
เออนั่น
โอ้ยโง่งัดได้เลยเว้ยเฮ้ย
ระวังตดแตกนะ
แข็ง งัดเยอะๆตัวแตกกันลูก ว้าย
ทำท่าเห็ดก็เป็นเนาะ
เฮ้ย
คือ
ไม่ไหน เนี่ยเด้
อย่าคือยายสมอนนะลูก
เอาเห็นหูกับปูดิแง่พร้อมนั่นยาสีผ้าแง่กับแง่
เอาแย่พ่อมบัดนี้เอา
พี่หูปูมอยู่พี่ลูกพี่หูปูอยู่พี่
แย่แย่สะก้อนยังคูด
เป็นผงวันนี้ซื้อ
แย่สะก้อนยังคูด
โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ